โจทย์ให้ A ต่อ B ต่อ C เนี่ยเท่ากับ สอง ต่อ สาม ต่อ ห้า และกำหนดให้ สาม เอ ลบ สอง บี บวก C เท่ากับ สิบ แล้ว จงหาว่า A บวก B บวก C เท่ากับเท่าไหร่ อ่าใครคิดได้ลองคิดดูนะครับ แล้วก็ใครไม่ได้มาดูครูเฟิร์สเฉลยนะครับ วิธีทำนะครับ ข้อนี้ทำไงนะครับ คราวนี้ครูก็ไม่รู้ว่า A เป็นเท่าไหร่ B เป็นเท่าไหร่และ C เป็นเท่าไหร่ แต่รู้ว่าอัตราส่วนมันคือ สอง ต่อ สาม ต่อ ห้า อย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ให้ A เนี่ยนะครับ เท่ากับ สอง คูณค่าคงที่ตัวหนึ่งก็คือเป็น สอง เค K คือเลขอะไรตอนนี้เรายังไม่รู้นะครับ ส่วน B เนี่ยก็จะเท่ากับต่อ สาม ใช่ไหมสอง ต่อ สาม ก็เป็น สาม เค ส่วน C อ่ะมันก็เป็น ห้า เค นะครับ เสร็จแล้วครูก็เอาพวกนี้นะครับที่เราทำมาแล้วเนี่ยกลับไปแทนในสมการนี้นะครับ มันก็จะกลายเป็น สาม คูณกับ สอง เค นะลบ สอง คูณกับ สาม เค นะครับ เพราะว่าเอ่อเราให้ A เท่ากับ สอง เค เนาะก็มาแทนตรงนี้ B เท่ากับ สาม เค เนาะก็มาแทนตรงนี้ แล้วก็บวกกับ C C ก็คือตรงไหนลูก C ตรงนี้นะครับ C นะก็คือตรงนี้ ห้า เค ก็บวก ห้า เค ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ สิบ นะครับ ก็เป็น หก เค ลบ เอ่อ หก เค เหมือนกัน แล้วก็บวก ห้า เค เท่ากับ สิบ ไอ้นี่เหมือนกันตัดทิ้งเนาะ เพราะฉะนั้น k เดียวมันเลยเท่ากับ สิบ นะคูณอยู่นะ คูณกับ ห้า เค อยู่ก็ไปหาร ห้า นะ k เลยเท่ากับ สอง นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอา k ที่เราได้เนี่ยกลับไปแทนใส่พวกนี้ไปเลยนะครับนะตามนี้เลย ก็จะกลายเป็น A ก็เลยจะเท่ากับ สองคูณสอง เท่ากับ สี่ นะครับ แล้วก็ B ก็คือ สามคูณสอง เท่ากับ หก แล้วก็ C เท่ากับนะ ห้าคูณสอง เท่ากับ สิบ นะครับ แล้วที่โจทย์ถามว่า A บวก B บวก C เป็นเท่าไหร่ ก็เอาทั้งที่เราคิดได้เมื่อกี้นะครับมาบวกกัน เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบก็คือเอา สี่ บวก หก บวก สิบ ข้อนี้ตอบเท่ากับ ยี่สิบ นะครับมาข้อนี้ตอบ ยี่สิบ นะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวครูเฟิร์สจะเอาข้อสอบมาเฉลยต่อนะครับ น้องคนไหนต้องการจะเรียนครูเฟิร์สนะครับ สามารถสมัครเรียนได้แล้วนะครับ ดูที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ โอเคครับ